เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แผนซ้อมใหญ่ของราเยวัชทัพนักเตะช้างศึกรังสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์เก่าและแชมป์อาเซียน 5 สมัยเมื่อหักด่านแรกด้วยการคว้าแชมป์กลุ่ม B เมื่อเก็บได้ 10 แต้มจากการลงสนาม 4 นัดไล่เลียงตั้งแต่เอาชนะติมอร์เลสเตสมันน้อยของกลุ่มไปอย่างสุดมันสบายเท้า 7-0 ตามมาด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคู่ปรับอีเหนาอินโดนีเซีย 4-2 ชนิดโดนนำไปก่อนด้วย ก่อนที่จะบุกไปเสมอฟิลิปปินส์ 1-1 และปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านยำใหญ่สิงคโปร์ไปสบายอุลา 3-0 เบ็ดเสร็จ 4 นัดยิงได้ 15 ตุงเสียไปเพียง 3 ตุงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปดวลกับเสือเหลืองมาเลเซียคู่ต่อกรในรอบชิงชนะเลิศเมื่อ 4 ปีที่แล้ว โดยในเกมแรกหวดกันวันที่ 1 ธันวาคมที่สนามบุกิวจาริวถ้ำของเสือเหลืองและกลับมาแก้มือกันนัดที่ 2 ในบ้านสนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ แม้จะผ่านเข้ารอบตัดเชือกได้สำเร็จแต่สาวกลูกหนังไทยบางกลุ่มยังบ่นอุบถึงแท็กติกการเล่นของมิโลวานราเยวัชที่ไม่เล้าใจเอาเสียเลยแต่ราเยวัชยังคงมองไกลและกำลังนำช้างศึกทำการซ้อมใหญ่ก่อนจะเจอของจริงในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในต้นปีหน้าที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่าลืมว่านับตั้งแต่ลุงมิโลเข้ามากุมบังเหียนทัพช้างศึกกลางปีที่แล้วกุนซือเลือดเซิร์ฟมีเวลาอันจำกัดจำเคียในการเตรียมทัพทำให้ทีมก่อนออกศึกนะฮะทั้งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 2 และฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องในหลายๆเกมแต่ในศึกชิงเจ้าอาเซียนครั้งนี้แม้จะไร้เงา4ตัวเทพตัวแข้งต่างแดนทั้งตองอุ้มมุ้ยและเจ แต่เวลาเต็มทีมก็มีเพียงแค่1เดือนเพียงพอให้กุนซือเลือดเซิร์ฟได้อัดแท็กติกการเล่นต่างๆให้ลูกทีมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อเจาะลึกเข้าไปถึงวิธีการเล่นอย่างละเอียดต้องบอกว่าทรงบอลของทีมชาติไทยยกระดับดูอินเตอร์ขึ้นนะฮะ ไล่ตั้งแต่เกมรับที่แข็งแกร่งจังหวะจับโคนการเซตบอลสูตรลูกนิ่งต่างๆอันหลากหลายและที่สำคัญมักมีทีเด็ดในหมัดเด็ดในจังหวะโต้กลับเร็วอีกต่างหากแม้มันจะดูไม่เนียนตาแต่ถ้าหากเชื่อว่าได้4จุดแต่ละเทพกลับมาคงทำให้ทุกอย่างลงตัวกว่าเดิมนะฮะนอกจากนี้ในยามที่กองหน้าทีมชาติไทยกำลังขาดแคลน ในตลาดลุงมิโลยังสามารถเรียกฟอร์มเก่งของอดิศักดิ์ไกรษรกลับมาได้ทันเวลาและยังให้โอกาสไอ้หนุ่มก้านยาววัย 19 ปีสุภชัยใจเด็ดได้แสดงแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนั่นคงทำให้ภาระในการทำประตูไม่ต้องไปตกอยู่ของเจ้ามุ้ยเพียงคนเดียวแล้วรวมไปถึงการรีดฟอร์มของ2กองกลางอย่างธนบุญเกษรัตน์และสรวัตรเด่นมิตรให้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ประกอบกับคู่ต่อสู้ในย่านอาเซียนกำลังอยู่ในช่วงไทยเลือดใหม่หากนักเตะไทยเล่นด้วยความไม่ประมาทหรือไม่มีอุบัติเหตุทางด้านลูกหนังเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ผมคิดว่าช้างศึกจะสามารถป้องกันแชมป์อาเซียนได้อย่างแน่นอนนั่นเท่ากับการวางแผนอันยอดเยี่ยมของกุนซือที่ผ่านเวทีคุมลงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้วางลงตัวไว้อย่างพอดีส่วนในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียทางด้านมิรวานรายวัฒน์จะพาทัพช้างศึกก้าวไปเทียบชั้นทีมระดับแถวหน้าของทวีปได้หรือไม่ ยังเป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยต้องตามลุ้นกันต่อไปนะฮะแต่ตอนนี้ถือว่ามาดี เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ